ครับสวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ก็ดูบรรยากาศหลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นสวนเล็กๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ตรงนี้ก็เพิ่งขุดเป็น โคกนะครับ ไว้ปลูก ส้มโอบ้างครับส้มโอทับทิมสยาม อันนี้ขุดเป็นร่องน้ำคูน้ำครับ ปลูกต้นมะพร้าวครับ อันนี้ฝรั่งกิมจู นี่ครับบรรยากาศ ตรงนี้ก็ปลูกพริกนะครับ อันนี้เพิ่งปลูกนะครับยัง โตไม่มาก นี่ครับให้ดูบรรยากาศ ตรงนี้ก็ขุดเป็นร่องคูนะครับ น้ำก็เริ่มเยอะแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ก็ต้นมะละกอเยอะหน่อยครับ นี่ชมพู่ทับทิมจันทร์ เพิ่งเริ่มปลูกครับอันนี้ นี่ประตูทางเข้าหลังบ้านนะครับ บริเวณหลังบ้าน อันนี้กังหัน เล็กๆครับ ประดับสวน นี่ต้นไม้สวยงาม คุณนายตื่นสายจะบานเยอะนะครับตอนนี้ นี่ครับ ต้นคุณนายตื่นสายตอนเที่ยงเที่ยงจะ สวยงามครับ อันนี้ก็ปลูกมะม่วง นี่ต้นมะม่วงอันนี้ต้นขนุน นี่ครับบริเวณสวนเล็กๆหลังบ้านครับ ตรงนี้ก็เป็นครัวนอกบ้านนะครับอยู่หลังบ้าน นี่บรรยากาศห้องครัว นี่ครับบรรยากาศครัวนอกบ้าน ทำอาหารก็จะไม่ส่งกลิ่นเข้าในห้องนอนนะครับ ครับบรรยากาศห้องครัว อันนี้ก็โต๊ะกินข้าว นี่ครับ โอเคครับก็ให้ดูบรรยากาศ สวนหลังบ้านแค่นี้ก่อนนะครับก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับ สวัสดีครับ